วอนพลังโซเชียลช่วยตามหาหนุ่มมือกลองหายตัวปริศนาทางบ้านเป็นห่วงมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโลกออนไลน์แชร์ประกาศตามหาคนหายโดยผู้เฟซบุ๊กชื่อทีที โพสต์ข้อความและรูปภาพตามหาหนุ่มมือกลองหลังหายตัวออกจากบ้านตั้งแต่เช้ามืด แล้วไม่สามารถติดต่อได้ทางบ้านร้อนใจเป็นอย่างมากโดยระบุว่าฝากแชร์หน่อยแซมได้หายตัวไปตี ห้าจุดสี่ห้า เช้าวันที่ ยี่สิบ มกราคม หกสิบเจ็ด ตอนนี้แซมหายออกจากบ้านเมื่อเวลา ห้าจุดสี่ห้า น.บอกทางบ้านว่าไปเดินออกกำลังกายไม่ได้พกพามือถือและกระเป๋าเงินติดตัวไป ท่านใดพบเห็นรบกวนติดต่อกลับโทร ศูนย์ หก ห้า ห้า เก้า สาม แปด เก้า ห้า เก้า ขณะที่เมื่อเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด น้องอ้อมีบ้านพักอยู่หมู่บ้านเดอะแกรนด์ปาร์ค สี่แยกแม่กวง อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่เผยว่าสามีชื่อ แซม นายรชานนท์บุญยังอายุ สามสิบหก ปี ได้ออกจากบ้านเมื่อเวลา ห้านาฬิกาเศษเมื่อเช้าวันนี้หายตัวไปอย่างไร้ร่องรอย ใครเห็นหรือพบเจอ ติดต่อหน่อยครับ ทางบ้านเป็นห่วงมากขอให้น้องปลอดภัย